สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศยามเย็นๆครับผม อยู่กับผมช่องพี่บ่าวก็อตหกล้อซิ่งครับผม หลังจากหายไป วันสองวันไม่ค่อยได้ลงคลิปติดกันเลยครับ นี่ครับ วันนี้เราก็มารอขึ้นงานครับผม เรามาชมกันว่าเราได้ขึ้นอะไรมาครับ นี่ครับมาจากท่าเรือคลองเตยครับผม แล้วเรามารอรับของอีกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ งานนี้ กินเบาๆครับ ปลายทางกำแพงเพชรครับผม เละหมดเลย ไม่ได้ล้างรถล้างลาเลยครับ ช่วงนี้ มีงานก็เอางานไปก่อนครับผม โอ้หล่อมากเลย ช่าง นี่ครับ ก็เราจะมาเช็คสภาพกันหน่อยวันนี้ ตรวจสภาพดูหน่อยว่ามันมีอะไรมั่ง แต่ที่รู้ต้องกลับไปเปลี่ยนแล้วเนี่ย หักแล้วเนี่ย หักแล้วครับ นี่ครับ แตกหมดแล้วสั่นหมดแล้วครับ ถ้าผมตัดตัดช่วงนี้ออก ตัดช่วงนี้ออก แล้วก็ ทุบลงไปแล้วเจาะมันจะติดตัวนี้ไหม ผมกลัวมันจะติดตัวเนี้ย กลัวติดปัดน้ำฝนอ่ะ มันจะติดหรือเปล่านะ ครับ ขาตุ๊กตาครับผม เจ้าสามตัวร้อย นี่ครับ สภาพรถก็ไม่ได้ล้าง ขากระจกผมก็ เละหมดครับสภาพ แต่ยังดีครับผม ค่อยล้างก่อน ช่วงนี้มีงานก็เอางานไปก่อนครับผม นี่ครับ ของ ของของผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผม เที่ยวนี้น่าจะเป็นงานเบาๆครับ งานหมูหมูวิ่งสบายๆครับผม นี่ครับ ออกจากท่าเรือคลองเตยครับ สามพาเลท รถโล่งๆครับ เที่ยวนี้ กินหมูกรุบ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 ครับ อยู่ที่ลานจอด ร้านข้าวต้มสมพงษ์ครับผม เขาอนุญาตให้เข้ามาจอดครับผม เนื่องจาก เพราะว่าร้านที่ขึ้นงานก็อยู่ตรงนี้ นี่ครับผม แต่จะพาไปดูข้างในร้านกันว่าเขาผลิตอะไรครับผม ไหน เละหมดเลย ผมปัดน้ำฝนมันก็เลยปิดคราบนะครับ โอเค แต่พาไปดูข้างใน นี่ครับ ร้าน ดูแบรนด์การช่างครับผม ผมมารอสินค้า พอดีว่าจะไปถ่าย ที่ร้านให้ ไม่ได้ถ่ายครับผม ร้านเปิดเพลงครับ ผมก็เลยไม่กล้า ไม่กล้าเข้าไปครับผม แต่ก็รอชมตอน ของสแตนเลสมาเลยครับ บอกเลยงานนี้ กินหมูจัดครับผม เบาๆครับผม ไปกำแพงเพชร ดูสภาพหมวกผมสิครับ ลายหมดเลยครับ ดูครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู เห็นไหม วันที่ผมไป ไปนั้นนะครับ วันที่ผมไป เมืองกาญครับ จี พี เอส พาโละเข้าป่าไผ่ครับผมโอ้ผมโคตรเซ็งเลยครับ ดูดิช่วงช่วงล่างมีแต่ขี้ดินขี้โคลนครับผม นี่ครับ โอเคเดี๋ยวรอชมตอนของมาครับผม ของก็มาประมาณหนึ่งทุ่มตอนนี้ก็เวลา เวลาประมาณสี่โมงครับผมนอนครับผม ก่อนนอนก็จัดนี่ครับ กาแฟเบอร์ดี้ก่อนนอนครับผม โอเค เดี๋ยวรอของ นี่ครับของที่มา
เขาบอกว่าถ้ามันห่อก็ไม่เป็นไร
ส่ง ก็ถึงแล้วครับ
นึกว่าไม่ห่อ
ถ่ายรูปไปเขายัง
เลย
เฮ้ยถ่ายรูปเลยเอาของวางถ่ายรูปกันดิ
นี่ครับ จะได้ออกเดินทางกันแล้วครับ อืม
เอ้า
มันอันเดียวหรือสองอันเนี่ย สองอันยังไงไม่เข้าใจ อ๋ออันเล็กมีอันเล็กด้วย นี่ครับ
มันหนักไม้เลยนะ ส่งไปเลยส่งไปเลย
ส่งแล้ว
มีบินมีอะไรไหมมีไม่มีใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามให้พี่
นี่ครับ ของที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วครับ จะได้เดินทางกันแล้ว พอดีแหละจะมีผ้าสแลมโปพอดี
ไปตั้งเมื่อวานแล้ว
ไปกับรถกระบะคันนั้นใช่ไหม เมื่อวานนี้รถกระบะก็มา
โอเค
ฮะ
โอเคไม่น่าจะไม่อะไรแล้วแหละ
ขึ้นเลยอะ
อ่าขึ้นเลยพี่
แล้วบินไม่มีนะ
เดี๋ยวผมลองโทรถามให้
ขึ้นเลยก็แยก
นะผิดไม่ใช่ผิดน้อยๆผิดที่ยี่สิบเซนอะไรเงี้ย
พลิก
ที่วางมีที่วางปะ
มีครับเอาผ้าสแลมปูเลย ปูผ้าสแลมทับเลย
ไม่มีกล่องกระดาษรองวะ
ไม่มีครับพี่มีป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกระดาษให้
เอากล่องกระดาษ
เดี๋ยวได้ไม่เดี๋ยวมันเป็นรอย
เออ
ถ่ายรูปให้ดู
นี่ครับบรรยากาศยามเย็นๆก็จะประมาณนี้นะครับก็ ครับ ช่องพี่บ่าวกระถกล้อซิ่งก็ทำคลิปเกี่ยวกับรถบรรทุกก็
มาลองไหน
ขอฝากจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ นี่หน้ารถจัดมาใหม่ครับผม จัดหน้ารถใหม่ครับผม รื้อออกจากคอนโทรลหน้าครับผม ใส่พี่ม่อนเต็มรางโอเคครับผม